โอ้ยเจอโจทย์แนวเส้นขนานอีกแล้วและอยากจะเปิดหนีก็เปิดไม่ได้ด้วยสิจะทำไงดีอ่ะดูนะมาโดยคนนี้บอกว่าแนวโจทย์เส้นขนานโดยเขาบอกว่าเป็น เอ บี ขนานกับ ซี ดี อยู่แล้วแล้วก็ให้สามเหลี่ยมหน้าจั่วมาด้วยนะแล้วก็ให้มุมต่างๆมาละมีวิธีการทำยังไงมาดูกันอย่างแรกคือวิธีการจะหาในส่วนของตัวนี้ก่อนก็คือว่าในส่วนของเนี้ยมุมภายในหรือมุมประชิดอะรวมกันได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ปะซึ่งถ้าตรงนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปลว่าตรงนี้เท่าไหร่เจ็ดสิบห้าองศาใช่ไหมซึ่งไอ้เจ้าเจ็ดสิบห้ากับตรงเนี้ยมันเป็นมุมแย้งกันใช่ปะน้องเขียนว่าอ๋อตรงนี้ก็ต้องเจ็ดสิบห้าด้วยนั่นเองคือเป็นมุมแย้งเสร็จแล้วปุ๊บถ้าตรงนี้เป็นมุมแย้งกันแล้วมันคือสามเหลี่ยมจั่วมุมที่ฐานจะต้องเท่ากันฉะนั้นตรงนี้เจ็ดสิบห้าตรงนี้ก็ต้องเจ็ดสิบห้าด้วยนั่นเองทีนี้น้องสามารถหามุมที่ต้องการได้ละคือ ซี เอ อี นี่นะก็ลองดูซิว่าข้อนี้ตอบอะไรแล้วลองคอมเมนต์ดูนะตรงนี้ประมาณนี้โอเคทีนี้ทำต่อคือว่าเราก็เอามาคิดต่อดูซิว่ามุมภายในรวมกันเท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมของสามเหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็ลบอะไรเจ็ดห้า เจ็ดห้านั่นเองก็จบแล้วซึ่งสิริรวมแล้วข้อนี้เลยตอบอยู่ที่ สามสิบนั่นเองเนาะใครได้คำนวณตรงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มานะหรือว่าใครมีวิธีการที่เร็วกว่านี้ลองคอมเมนต์มาเลยนะนำเสนอความคิดใหม่ๆกันเนาะมาโอเคนะตามนี้ลองไปฝึกฝนกันต่อนะโอเค